สวัสดีนักเรียนและคุณครูนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมี วิชา NB Project นะครับ ในภาคการศึกษาที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Social Innovation นะครับ คราวนี้ Innovation ที่เกี่ยวข้องกับ สาสาธารณะนะครับ เราลองมาดูนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ย เรากำลังเข้าสู่ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็คือเราจะมีกระบวนการ จากเดิมเนี่ยเราเปลี่ยนจากทำมากได้น้อยใช่ไหมลูก เราก็จะเปลี่ยนเป็นทำน้อยได้มากนะครับ หรือเราทำเพิ่มน้อย เราก็ได้เพิ่มมากนะครับ เพราะฉะนั้น ในเศรษฐกิจที่เป็นประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นะครับ เราก็จะพบว่า กระบวนการในการทำงาน หรือกระบวนการในการปฏิบัติกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้อง ทำให้ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็น สี่จุดศูนย์ ให้ได้นะครับ อ่าคราวนี้มาดูกรอบแนวคิด นะครับ กรอบแนวคิดของนวัตกรรม นวัตกรรมมีรากศัพท์มาจากคำว่า innovate ซึ่งในภาษาละตินเนี่ยเราแปลว่าทำสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ ในสหภาพยุโรปซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแนวคิดเรื่องระบบนวัตกรรมแห่งชาติ ได้ให้นิยาม ของคำว่านวัตกรรมก็คือการปรับใช้ ผลิตภัณฑ์ใหม่ กระบวนการผลิตใหม่ นะครับ การตลาดหรือรูปแบบองค์กรใหม่ ที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์เชิงมูลค่าในแง่ของผลประโยชน์ด้านการเงินชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นลักษณะที่สำคัญของนวัตกรรมก็คือนวัตกรรมจะต้องเป็นสิ่งใหม่ นะหรือว่านวัตกรรมจะต้องมีการนำไปใช้ ในกระบวนการต่างๆได้ ทั้งในด้านของการเรียน หรือ อ่ะ ต่อมานะครับ ครูจะมาพูดถึงเรื่องของนวัตกรรมก่อนนะครับ นวัตกรรมก็คือ innovation นะครับ innovation ซึ่งประกอบด้วยคำว่านวะ อัตตะ แล้วก็กรรมนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนม สี่ เนี่ยบางทีอาจจะแปลได้แล้ว ว่านวะเราแปลว่าใหม่ใช่ไหมครับ นวะแปลว่าใหม่ อัตตะแปลว่าตัวเองนะ อัตตะแปลว่าตัวเอง ส่วนกรรมแปลว่าการกระทำ ดังนั้นถ้านำคำมารวมกันนวะอัตตะแล้วก็กรรมนะครับ เราก็จะแปลว่าการกระทำที่ใหม่ของตนเอง เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบรากศัพท์นะครับของคำว่า innovation หรือนวัตกรรม เราก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งใหม่นะครับด้วยตัวเองนะขึ้นมาได้ คราวนี้ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาบอกว่า สิ่งใหม่ที่เกิดจากการใช้ความรู้ และความคิดสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรม นี้องค์ประกอบของ มีความใหม่ใช้ความรู้ดูมีประโยชน์ นะครับ ไปโลดต่อยอดได้นะครับอันนี้ก็คือนวัตกรรมที่เราจะต้องสร้างองค์ประกอบนะครับขึ้นมา เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของนวัตกรรมที่นักเรียนจะต้องสร้างขึ้นเนี่ย ก็จะต้องมีความรู้ใหม่มีความรู้ใหม่นะครับใช้ความรู้ที่นักเรียนมีอยู่นะครับมีประโยชน์ไปโลดต่อยอดได้ให้คนอื่นนำไปต่อยอดได้ นะครับ ต่อมา ขั้นตอน คุณครูก็จะให้แนวคิดขั้นตอนนะครับของการสร้างนวัตกรรม ลองมาดูขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นการคิดค้นเราเรียกว่า invention นะครับนักเรียนจะต้องคิดค้นก่อนว่านักเรียนจะทำอะไรนะครับคิดค้นขึ้นมานะครับ ช่วยกันในกลุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้แบ่งกลุ่มนะครับ แบ่งกลุ่ม ดังนั้นเมื่อแบ่งกลุ่มแล้วนักเรียนก็จะได้ลองคิดดูว่าเราจะทำอะไรดีนะครับ ขั้นการพัฒนา หรือ development นะครับ การพัฒนานะครับ ก็คือพัฒนาในสิ่งที่คิดค้นนะครับ เมื่อนักเรียนคิดมาแล้ว นักเรียนจะต้องพัฒนาขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนเข้าสู่ขั้นที่สามนะครับ ก็คือขั้นการนำไปใช้หรือ implement ก็ต้องนำไปวิเคราะห์ไปวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการทำงานในการพัฒนาขึ้นมาว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า มันทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนในขั้นที่สี่เราเรียกว่าขั้นการเผยแพร่นะครับ หรือโปรโมชั่น โปรโมทนั่นเอง เราจะต้องนำออกไปให้สู่สาธารณะนะครับ เพื่อให้สาธารณชน หรือว่าผู้อื่นเนี่ยได้ลองใช้นวัตกรรมของเรา แล้วลองวิเคราะห์ดูซิว่านวัตกรรมของเราเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะในการสร้างนวัตกรรมก็จะมีขั้นตอนแบ่งออกเป็นสี่ขั้นนะครับ ขั้นการคิดค้น ขั้นการพัฒนา ขั้นการนำไปใช้ และขั้นการเผยแพร่มาดูโครงสร้างของนวัตกรรมนะครับ คุณครูก็จะมีโครงสร้างของนวัตกรรมอยู่สี่โครงสร้างนะครับ หรือมันก็จะคล้ายๆกับขั้นตอนนั่นแหละนะครับ นักเรียนลองมาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือวิเคราะห์ปัญหารอบตัวนะครับ แล้วก็คิดวิธีแก้เป็นโครงสร้างข้อที่สองนะครับ จากนั้นให้นักเรียนสร้างสรรค์นวัตกรรมขึ้นมา และก็แชร์ความรู้สู่สังคม อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีโครงสร้างของนวัตกรรมที่นักเรียนที่จะสร้างขึ้นมาได้ มาดูนะครับ ตัวอย่างเช่น ในปัจจุบันนะครับ นักเรียน เราก็จะพบกับโรคหายนะใช่ไหมลูกนะโคโรนาไวรัสนะครับ ในช่วงที่เป็นโคโรนาไวรัส เราต้องการหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ช่วงนั้นก็มีทั้งฝุ่นใช่ไหมเราอยู่นนทบุรีกรุงเทพปทุมธานีเนี่ยมีทั้งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมลูกเราก็พบว่าตอนที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็ต้องการหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า แต่พอมีโรคโคโรนาไวรัสเข้ามา เราก็ต้องการหน้ากากเพิ่มมากขึ้น ราคา เอ็น เก้าสิบห้า ยิ่งแพงไปกันใหญ่เลย เพราะ ทั้งการป้องกันโรค โคโรนาไวรัส และการป้องกันฝุ่นละออง หลังๆ สักเดือนมีนาเมษานะครับ มีนาคมเมษายน เราก็พบว่าฝุ่นละอองเริ่มหายไป นะ แต่มีโคโรนาไวรัสเพิ่มขึ้นมา คนไทย เป็นผู้ที่สร้างนวัตกรรมได้เก่งมากเลยลูกนะ เราก็เลยสร้าง หน้ากากผ้า ไปดูประเทศอื่นเลย ไม่เขาไม่ค่อยใช้หน้ากากผ้ากันใช่ไหม เพราะนั้นดูประเทศไทยเป็นหลักเนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่าหน้ากากผ้าเนี่ย โอ้โหดีมากเลย ทุกคนทุกวันนี้ใช้หน้ากากผ้าเพราะ เอ็น เก้าสิบห้า แพง หน้ากากที่เป็นหน้ากากทางการแพทย์ก็หาไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะนั้น คนไทยคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมานะ นวัตกรรมนี้ ซักได้ป้องกันโรคได้นะ เป็นหน้ากากผ้านะครับ นอกจากนั้นไม่พอนักเรียนจะเห็นได้ว่าเห็นไหมลูกคนทางซ้ายเนี่ย โอ้โห ป้องกัน กลัวโรคมาก เขาก็ใส่เครื่องป้องกันใช่ไหม ใส่หน้ากากผ้าเข้าไปประมาณโหสามสี่ห้าหก หกแผ่น ไหวไหมลูก หนูใส่ไม่ไหวอ่ะ ครูมันอึดอัดเนาะ แผ่นเดียวหนูก็จะไม่ไหวแล้วทุกวันเนี้ยเนาะ ใส่เยอะๆแล้วเป็นไงลูก รั้งหู เจ็บหูใช่ไหมครับ คนไทยก็คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาอีก นี่เลย มีห่วงนะครับ เพื่อให้สายไม่รั้งหูใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมแบบหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่ง ไม่สวยเลย ห่วงอะไรก็ไม่รู้ นะ กลมๆ ออกแบบใหม่ นะ มีสายคล้องหูหน้ากาก ปรับได้ อันนี้สำหรับเด็ก อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะ ขนาดความยาวนะครับ ไม่รั้งหูด้วย สวยด้วย ปรับขนาดได้ด้วย เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เอ๊ะ คนที่ใช้ก็บอกว่า เอ๊ะ มันสกปรกง่ายเนาะ หรือว่ามันหาไม่ได้ นี่เลย แบบทางขวา เป็นแบบพับกระดาษเอานะพับกระดาษใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือว่าเป็นแบบซิลิโคน ล้างได้เช็ดได้นะครับมีหลายสีเลยเห็นไหม หรือเอาง่ายๆเลยหาไม่ได้เลยใช้คลิปลวดหนีบกระดาษเอา นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือนวัตกรรมทั้งสิ้นนะเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ ป้องกันโรคนะครับ อ่ะถ้าเรามาเปรียบเทียบในโครงสร้างนวัตกรรม นักเรียนจะเห็นได้ว่า เราวิเคราะห์ปัญหาได้ไหม ใส่หน้ากากเจ็บหูเนาะ นะ ใส่หน้ากากแล้วเจ็บหู คิดวิธีแก้เลย ต้องทำให้หน้ากากไม่เกี่ยวหู ต้องทำให้หน้ากากที่ไม่เกี่ยวหูมันจะได้ไม่เจ็บหู นะครับอันนี้คือวิธีแก้ ทำยังไงดีสร้างสรรค์นวัตกรรมหาวัสดุไปรั้งไม่ให้เกี่ยวหูได้ออกแบบขึ้นมาเป็นหลายๆรูปแบบ นะมีทั้งห่วงมีทั้งกระดาษพับมีทั้ง สายหนัง มีคลิปหลายๆขนาดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือโครงสร้างของนวัตกรรม เนาะ เสร็จแล้วเราก็แชร์ความรู้สู่สังคมลงไปใน YouTube ลงไปใน Facebook ลงไปใน Twitter เพื่อให้คนอื่นเนี่ยนำไปใช้หรือเอาไปให้แม่ใช้เอาไปให้คุณพ่อใช้เอาไปให้ญาติใช้ อันนี้คือโครงสร้างของนวัตกรรมที่นักเรียนจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับ อ้าวหรือมีแบบนี้อีก มือไม่สัมผัส มือไม่สัมผัส เรามีขวด เจลแอลกอฮอล์ เอาไว้ล้างมือใช่ไหมครับเอาไว้ล้างมือนะล้างมือแบบไม่ต้องไปล้างน้ำนะครับข้างในก็จะเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมลูกนะคราวนี้ ถ้าเราไปสัมผัสนะครับดังนั้นกระบวนการ ทำยังไงดี ก็คิดค้นเครื่องมือขึ้นมาที่เราไม่ต้องไปสัมผัสที่จุด นะครับ ก็มีหลายแบบเลย มีทั้งที่เป็นโลหะแบบเมื่อสักครู่นี้อย่างนี้โลหะใช่ไหมครับ แล้วก็มี แบบ ท่อ พี วี ซี นะง่ายๆนะครับ นะ เครื่องกดเจลจากท่อ พี วี ซี แบบนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหมไม่ต้องใช้มือเข้าไปจับนะครับ แบบเท้าเหยียบนี่ใช้ใช้รองเท้าเป็นเป็นพื้นนะครับ นะงบราคาไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมนวัตกรรมไม่จำเป็นต้องราคาแพง นวัตกรรม ใหม่ที่ไม่มีใครรู้ที่ไม่มีใครเคยใช้ที่ไม่มีใครรู้จักนะครับอันนี้เป็นนวัตกรรม นะอันนี้งบแค่สองร้อยห้าสิบนะ มาดูอันต่อไปดีกว่าถูกกว่านั้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เห็นไหม อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เขาทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โห ถูกมากเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ทำให้เราไม่ต้องสัมผัส ใช่ไหมครับกับขวดเจลนะแล้วยังทำให้ใช้ประสิทธิภาพได้เหมือนเดิมด้วย เห็นไหมเขาใช้ท่อ พี วี ซี ใช้เชือกใช้แผ่นเหยียบนะครับ นะตรงนี้เป็นท่อ พี วี ซี ที่เขาดัดมานะครับเห็นไหมครับ เป็นนวัตกรรมถึงแม้ว่าใครจะทำ ชุดเหยียบ ชุดเหยียบกดเจลล้างมือมาเยอะมากมายแต่เราปรับปรุงใหม่เป็นของของเราเห็นไหมครับมันก็จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการสร้างนวัตกรรม เห็นไหม อันนี้เป็นนวัตกรรมของ ชุดกด เจลจากท่อ พี วี ซี หรือชุดกดเจลโดยไม่สัมผัสมือนะครับต่อไป กรมอนามัยบอกย้ำกินร้อนช้อนกลางล้างมือเมื่อกี้ล้างมือโดยใช้เจลคราวนี้ถ้าล้างมือปกติอะ เราล้างโดยใช้สบู่ เราก็อยากล้างโดยใช้สบู่ใช่ไหมลูกมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยทำให้มือเราสะอาดแต่เวลาที่เราไปตามห้องน้ำสาธารณะเราบอกว่า เขามีสบู่ให้แต่ว่า เราไม่อยากล้างอ่ะมันมือก็ต้องไปกดสบู่สบู่สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มั่นใจ นวัตกรรมสร้างสบู่แบบแผ่นขึ้นมา ใช้ครั้งเดียวทิ้งแผ่นเดียวพอนะแผ่นเดียวเนี่ยถูเข้าไปถูเข้าไปสะอาดนะใช้คนเดียวใช้แผ่นเดียวนะครับเพราะนั้นถ้าเรามีพื้นที่บริเวณที่มันมีน้ำให้เราใช้เราก็พกสบู่แผ่นๆไปเห็นไหมอันนี้เป็นสบู่กระดาษหรือสบู่แบบแผ่น เห็นไหมครับอันนี้ก็คือนวัตกรรมปกติสบู่เป็นก้อนๆใช่ไหมเราพกไปเราก็จะ หายไปมันก็ใช้ได้ครั้งเดียวลูกเพราะใช้ครั้งต่อไปเราก็ไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะยังมีเชื้อโรคติดอยู่บนก้อนสบู่หรือเปล่า นะครับ หรือ สบู่กระดาษ เห็นไหมลูกเนี่ยวิธีการใช้ สบู่กระดาษ ใช้แผ่นเดียว ละลายหมดเลยนะครับ หรือเป็นแผ่นบางๆอยู่ในกล่องตลับ สวยงามมากเลย อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับที่เราสามารถนำมาใช้ในกระบวนการสร้างนวัตกรรมของเรา นะครับ อ่าจากที่ผ่านมานะครับที่คุณครู ชี้แจงนักเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมประวัตินวัตกรรมนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างนวัตกรรมนะครับโครงสร้างของนวัตกรรมยังจำได้ไหมขั้นตอนการสร้างนะครับขั้นการคิดค้นการพัฒนา ขั้นตอนการนำไปใช้ขั้นตอนการเผยแพร่ ส่วนในโครงสร้างก็จะประกอบด้วยการวิเคราะห์ปัญหารอบตัวการคิดวิธีการแก้การสร้างสรรค์นวัตกรรมและก็การแชร์ความรู้สู่สังคมเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำขั้นตอนตามโครงสร้างต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้นักเรียนสามารถสร้างนวัตกรรมขึ้นมาได้ สำหรับโครงงาน NB Project ปีนี้นะครับมีชื่อว่า นวัตกรรมสู่สาธารณะ นะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนทุกคนนะครับจะต้องทำ และประชุมกันนะครับในห้องนะครับอ่ามาดูงานเลยดีกว่า งานวันนี้ ก่อนอื่นที่จะให้นักเรียนประชุมกันนะครับให้นักเรียนคิดก่อนนะครับวันนี้นักเรียนม หนึ่ง กับม สี่ อยู่ที่บ้าน นักเรียนคิดก่อนนะครับว่านักเรียนจะจับกลุ่มอย่างไรคุณครู จะให้นักเรียนแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละประมาณสิบคนเนาะไม่เกินนะครับประมาณสิบคนนะครับนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูประจำชั้นพิจารณานะครับ ให้แต่ละกลุ่มประชุมกัน หนูจะประชุมโดยวิธีใดก็ได้ประชุมโดยใช้ลายห้องแล้วแบ่งออกมาเป็นกลุ่มย่อยๆก็ได้นะครับประชุมแล้วคิดปัญหาที่เกิดขึ้นรอบตัวที่สามารถมุ่งเน้นไปสู่การสร้างนวัตกรรมได้ คิดขึ้นมากลุ่มละประมาณห้าปัญหารอบตัว นะครับจากนั้นให้กรอกข้อมูลลงใน Google Form เดี๋ยวครูจะส่ง Google Form ให้นะครับ Google Form NB Project ครั้งที่สองซึ่งจะเป็นการเขียนข้อมูลของสมาชิกในกลุ่มและเป็นการเขียนข้อมูลปัญหารอบตัว ว่า ห้า ปัญหารอบตัวมีอะไรบ้าง ดังนั้นขอความกรุณานะครับ คุณครูที่ปรึกษาช่วยติดตามนักเรียนด้วยนะครับ ว่านักเรียนกลุ่มใดส่งหรือยังไม่ส่งนะครับ เดี๋ยวจะรายงานให้คุณครูทราบเรื่อยๆนะครับ ว่ากลุ่มใดยังไม่ส่ง ห้องใดยังไม่ส่งนะครับ ดังนั้นขอให้คุณครูช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ และขอให้ผู้ประสานงานช่วยติดตามช่วยดูแลด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับในการสืบค้นว่านวัตกรรมมีอะไรบ้าง หรือว่านวัตกรรมในประเทศไทยเนี่ยที่เขาทำกันขึ้นมา มันมีอะไรบ้าง นักเรียนลองเข้าไปดูนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีการตั้งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติขึ้นมา เขาทำอะไรกันบ้าง แต่นักเรียนไม่ต้องไปลอกเลียนแบบก็ได้ เพราะว่าบางนวัตกรรมอ่ะมันใช้งบประมาณมาก แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการคิดค้นนานมาก ดังนั้นนักเรียนลองดูนะครับว่านวัตกรรมที่เราจะทำเนี่ยต้องเป็นนวัตกรรมที่สามารถทำได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ใช้งบประมาณที่ไม่มากนะครับ อ่า วันนี้นะครับ เราก็ใกล้จะจบแล้วในเรื่องของ innovation นะครับ วันนี้ นวัตกรรมที่นักเรียนรู้จักนะมีเยอะแยะมากมายนะครับ การที่เราเนี่ยจะสร้างนวัตกรรมได้ เราจะต้องมีไอเดีย ถูกไหม มีการ creative มี knowledge มีความรู้นะครับ แล้วก็มีการศึกษาเรียนรู้เข้าไปนะครับ แล้วนอกจากนั้นนักเรียนจึงจะต้องเรียนรู้ในศาสตร์ต่างๆนะครับ นักเรียนที่มีความรู้เนี่ยเมื่อมาประชุมกันแล้ว นักเรียนก็จะได้ออกความเห็นนะครับในเรื่องของนวัตกรรมทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะลงข้อสรุปในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่นักเรียนที่จะนำมาสร้างนวัตกรรมได้นะครับ อ้าววันนี้ก็จะขอขอบคุณนะครับ การรับฟังในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ เราก็จะมีงานให้นักเรียนทำอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือจะให้แบ่งกลุ่มแล้วก็สร้างปัญหาคิดสร้างปัญหาขึ้นมา ส่วนงานที่สองนะครับจะฝากให้กับผู้ประสานงานหรือคุณครูที่ปรึกษานะครับ ว่าจะขอให้เช็ครายชื่อนะครับ ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้นะครับ ครั้งที่แล้วเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ของนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะครับ ดังนั้น ฝากไว้สำหรับสองงานนะครับหนึ่งก็คือการแบ่งกลุ่มแล้วสร้างปัญหา นะครับ แล้วก็อันนึงก็คือการเช็ครายชื่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูพีรนันท์ก็ขอ ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังวิธีการดำเนินงานของวิชา NB Project นะครับขอขอบคุณครับ